สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present 5 เว็บไซต์ที่คนใช้ Google ต้องเคยเห็นแล้วแน่ๆเลยครับ แต่ต้องใช้นานด้วยนะ โอเคครับ ไปดูเข้าคอมกันเลย เว็บไซต์แรกคือ ให้เราพิมพ์ใน Google ว่า Minecraft Classic แต่ผมได้เข้าวันแล้วครับ ตัวนี้ครับ นี่ Minecraft Classic คลิกเข้าไป แล้วก็เล่น Minecraft ทุบบล็อกก็ได้ โอเคครับ อันต่อไปพอจะออกก็กด Escape แล้วก็กด อันต่อไปครับ search หาใน Google ว่า eel slap เหมือนตบปลาไหลเลยครับ <laughs> ผมแค่เลื่อนหัวเมาส์คนโดนตบด้วยปลาไหล อันต่อไปเลยครับ The Wizard of Oz พ่อมดแห่งออส โอเคครับ แล้วก็เข้าไปกันเลย นี่พ่อมดแห่งเมืองออสกับคลิกที่รองเท้าแก้วดูสิ
There's no place like home.
หมุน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 เอากลายเป็นขาวดำเฉยเลยครับ ทุกอย่างกลายเป็นขาวดำพอเราคลิกที่พายุหมุน กลับมาเป็นโลกเดิม แล้วก็ไปทานอสครับ พิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าทานอสโอเคครับ ลงมาหา Infinity Garnet ถุงมือของเขา พอทานอสดีดนิ้วสิ่งนั้นก็จะหายไปวูฟูวู
เราเอาเมาส์ลากด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ ไม่เป็นไรไม่ออกก็
เมาส์ลากแล้วมันจะหายไหม
เวทมนต์เสกทุกอย่างให้กลับไปเหมือนเดิมช่อ
ไปคลิกที่นิ้ว
ครับเว็บไซต์สุดท้าย จริงๆแล้วครับ <laughs> Koala to the Max ครับ พิมพ์ว่า Koala to the Max ใน Google ครับ นี่ใน Google เราก็จะผ่าครึ่งวงกลมไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะเห็นเป็นรูปโคอาล่า นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ ตากล้อง
น่ารักดีนะคะ บนหัวยังเห็นไม่ค่อยชัดเห็นละเห็นละ
มันหัวมันต้องอะไรนะ
โอเคน่ารักโอเค
โอเคครับ
จบรีวิวแล้ว
สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย